สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับก๊อฟ Riding ครับวันนี้เห็นชุดอย่างนี้นะครับแน่นอนครับจะเป็นการทดสอบขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับแต่จะเป็นรุ่นไหนนะครับจะเป็นอย่างไรและมีสมรรถนะที่ตอบสนองการใช้งานได้ดีหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามครับว่าวันนี้ทีมงานเรา จัดรุ่นไหนมาแบบเซอร์ไพรส์ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ผมเอกราชสัตยธาดากูลนะครับอาร์ตครับ
อ่าคุณอาร์ตผมขอเรียกคุณอาร์ตแล้วกัน
ได้ครับได้ครับ
นะครับ วันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าคุณอาร์ตเป็นเจ้าของรถคันนี้แหละ
ครับ
นะครับ เค ที เอ็ม RC สามเก้าศูนย์
ครับ
ผมอยากถามว่าทำไมคุณอาร์ตถึงเลือกเป็นรุ่นนี้นะครับเพราะว่าในคลาสของสามร้อยเนี่ยตอนนี้ถือว่ามีรถให้เลือกเยอะมากหลายยี่ห้อหลายค่าย ทำไมคุณอาร์ตถึงตกลงปรงใจเลือกเขาเป็นคู่ครอง
ผมดูจากรูปลักษณ์ภายนอกเป็นหลักแหละครับ
นะฮะ
ว่าเห็นแล้วมันจึ๊กมันว่ามันใช่เลยครับ
มันใช่เลยใช่ไหม
มันใช่เลยคันนี้มันจึ๊กครับ
คือว่าเราได้มีเอ่อเรียกว่าค้นหาข้อมูลก่อนไหม
ไม่มีไม่มีเลยครับเห็นรุ่นน้องลงในเฟซแล้วก็
อ่าฮะ
เฮ้ยมันจึ๊กว่ะต้องไปดู
ต้องไปดู
อันดับแรกเลยที่คิดว่าจะไปดูนี่คือต้องพาเมียไปด้วยครับ
ฮะ
จะได้จองได้เลยครับ
อ๋อคนตัดสินใจคือไม่ใช่เรา
เป็น เป็นเคล็ดลับง่ายๆครับในการในการเลือกซื้อรถครับ
อ๋อนะครับ หลังจากที่เราซื้อมาแล้ว เราได้ขับขี่มาแล้ว
ครับ
อยากรู้ว่าการขับขี่ครั้งแรกเลย เป็นยังไงบ้างความฟีลลิ่งของมัน
ครั้งแรกจริงๆนี่ไปขี่ในสนามเลยครับโบนาซ่าครับ
อ่า
รู้สึกเลยว่า มันเป็นรถที่ขี่ค่อนข้างยากนะครับ
ครับ
ในครั้งแรกที่ลองขี่นะครับ
ครับ
ค่อนข้างจัดว่ายากทีเดียวแต่ว่าพอขี่ไปสักระยะเวลาหนึ่งเนี่ยพอเริ่มจะเข้าใจมาแล้วครับเริ่มจะควบคุมมันได้แล้ว
อ่า
รู้สึกว่าเออ มันขี่ไม่ได้มันมันไม่ได้ยากแล้วครับ ขี่ให้ล้มเนี่ยอาจจะยากกว่าครับ มามันเป็นอย่างนี้ครับ
ก็คือว่า ซื้อมาแล้วขี่แล้ว เราคาดหวังกับมันไว้ขนาดนี้คือว่าพอขี่แล้วประทับใจกันไหม
ประทับใจครับประทับใจจัดว่าประทับใจเลยครับ
อ่าฮะ
เพราะว่า ลงสนามก็ สมรรถนะด้วยสมรรถนะมันด้วยนะครับแล้วก็เป็นรถคันแรกที่ คือปกติก็ขี่แต่รถตลาด
อ่าฮะ
บ้านๆธรรมดาพอมาขี่รถอย่างนี้แล้วก็มาขี่ในสนามด้วยนะครับ
ครับ
ทำให้อ๋อ เออรถมันขี่ดีนะ
อ่าฮะ
มันขี่ง่ายอะไรเงี้ยครับพอหลังจากเริ่มขี่เริ่ม
เริ่มเป็นละอ่า
คุ้นเคยเริ่มเริ่มเข้าใจมาแล้วครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยกับรถสปอร์ต
ใช่ครับ
คันแรกด้วยว่างั้นเถอะ
คันแรกด้วยครับปกติขี่แต่รถวิบากครับ
อ๋อส่วนตัวก็ขี่รถวิบากอยู่
ใช่ครับ
อ๋อก็คือว่าชอบไปการขับขี่แข่งขันว่างั้นเถอะ
ครับ
นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับพอเรารู้ข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับว่าทำไมคุณอาร์ตถึงเลือกซื้อเลือกใช้คันนี้นะครับอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวไปติดตามผมนะครับกับคู่หูผมคุณเขมรัตน์กับการทดสอบขับขี่ในสนามว่าจะเป็นอย่างไรกับสมรรถนะของ เค ที เอ็ม อาร์ ซี สามเก้าศูนย์ คันนี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคู่หูผมนะครับคุณเขมรัตน์นั่นเองนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ก๊อฟ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อ่าเป็นอย่างไรบ้าง
แปลกคือนิยามของรถคันนี้ สำหรับผมนะเพราะว่า เราจะคุ้นเคยกับอะไรที่เป็นแนวทางของรถญี่ปุ่นนะครับก็จะมีใช่ใช่คือมันรูปลักษณ์มันสปอร์ตจริงนะแต่ว่ามันก็จะอ้างอิงพื้นฐานข้อมูลเพื่อการใช้งานของผู้ใช้ในชีวิตประจำวันใช่ใช่ก็จะไม่ไม่ถึงกับหนักโหดดิบเถื่อนอะไรมากมายนัก
คือรถใช้งานรถตลาด <laughs> ใช่ ทั่วไปใช่นะครับ ใช่ ก็ฉายาของเขาตัวนี้นะครับที่ทราบๆกันอยู่เขาบอกว่าขี่ยาก
นะครับ ถูกถูก
อะไรอย่างนี้
มองหน้าตามันมันก็แปลกระดับหนึ่งนะคือมันมีดีไซน์ของเขานะครับที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ว่ายิ่งพอได้ขี่
อ่าอย่างนี้แหละ
ได้ขับขี่มันเนี่ย มันยิ่งทำให้มั่นใจจริงๆว่ามันเป็นคนละแนวความคิดในการสร้างรถคันนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่า
ครับ
โอเคมันมีมันมีอะไรที่รถญี่ปุ่นก็มีนะอย่างเช่นแต่
อ่า
สิ่งที่ไม่มี ก็คือ feeling ความรู้สึก ยืดหยุ่นนุ่มนวลแล้วก็การ เขาเรียกอะไรอ่ะการการที่ให้
ผู้ขับขี่
ผู้ขับขี่เนี่ยได้
นะครับ
รู้สึกถึงการทำงานของระบบในรถจักร่ยานยนต์
ตางๆว่าตอนนี้เบรกแล้วนะ
หลักๆเลยคือ
ตอนนี้ตกหลุมแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
หลักๆเลยคือการสะเทือน
นั่นแหละครับ
ตัวนี้มีผลมากนะครับเพราะว่าโดยปกติเนี่ยรถที่เราขี่กันเนี่ยเราจะรู้สึกนะเวลาที่รถตกหลุมตกร่องเวลาที่ใช่เวลา
ครับ อ่า หรือว่าการเข้าโค้งเร็วมันจะมีช่วงยุบช่วงอะไรให้เรารู้สึก
ใช่หรือง่ายๆเลยตอนที่เราใช้เบรกเนี่ย
อ่าช่วงยุบ
รถมันจะยุบลงไป
ใช่
สำหรับ อาร์ ซี สามเก้าศูนย์ ไม่มีครับ
แต่
<laughs> ไม่มีให้รู้สึกครับ feeling ตรงนี้
แต่ไม่คำว่าไม่มีเนี่ยแต่ว่ารถมันสามารถที่จะควบคุมแล้วมันไปได้นี่ไง
อ่า ครับจริงๆก็คือมันทำงาน
อ่า
มันทำงานโดยที่ คนขี่ไม่ต้องรู้
ไม่รู้สึกไม่รู้สึก
เอางี้แล้วกันคือมันไม่ต้องการให้เรารู้
อ่า
แต่มันทำงานอยู่และมันชัดเจนมากก็ตอนที่เราจะขี่มันด้วยความเร็วแล้วก็รอบเครื่องสูงๆ
อ่า
ขี่ในลักษณะของการที่จะใช้สมรรถนะจากมันจริงๆ
เต็มที่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คือว่าเค้นออกมาไม่ใช่ว่าขี่เล่นหรือขี่จากตลาดทั่วไปไม่ใช่แล้ว
อ่ะ ถูกถูกถูกมัน
ณตรงนั้นมันอาจจะไม่รู้สึกก็ได้
มันอาจจะดูกระด้างนิดนึงสำหรับการขี่ทั่วไปนะแต่ว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งของความเร็วหรือ การขี่ในสนามอย่างที่เราเอามาทดลองกันวันนี้เนี่ย
อ่าฮะ อ่าในวันนี้
มันชี้ชัดเลยว่า มันทำงานอย่างไร้ที่ติ
ใช่แต่ว่าจากที่พี่บอกที่เห็นบอกว่ามันไม่รู้สึกจริงๆนะไม่รู้สึกจริงแต่มันทำงานระบบมันทำงานแล้วตัวไปแล้วล่ะ
ใช่ ฮะ ฮะ
มันทำแล้วแต่ว่า คนที่ไม่เคยขี่รถสไตล์นี้มาก่อนหรือไม่เคยขี่รถแข่งมาก่อนจะรู้ว่า เฮ้ยทำไมมันเลี้ยวเข้าโค้งได้ทำไมโช้คไม่ยุบ เออทำไมเข้าโค้งลินแล้วเดินคันเร่งทำไมท้ายมันไม่ย้วยไม่ไม่ซับไม่ซับใช่
มันจะเวอร์ไหมนะ ขี่แรกๆขี่แรกๆนี่จะเวอร์นะ
ต้องคือว่าต้องทำความรู้จักกับมันพักใหญ่ๆเลยแหละ
อืมอืมแล้วก็
ไม่ใช่ว่าตาสีตาสาวโดดขึ้นมาขี่
แล้วก็ต้องไว้ใจเขา
อ่ะนี่คือสำคัญ
ต้องไว้ใจเขาว่า เขาไปได้
ใช่
นะครับแล้วก็ที่เหลือ มันเป็นหน้าที่ของมันเรามีหน้าที่ควบคุมนะครับเอ่อเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะไว้ใจได้ไหมนะครับแต่ว่าณจุดหนึ่งณจุดหนึ่งเมื่อเราสมาธิไปที่การขี่ไปที่เส้นทางแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่ อ่า
<coughs> เราจะพบว่าเอ่อเรื่องนั้นไม่น่าห่วงนะครับ
คือว่าอย่าไปพะวงกับมันว่างั้นเถอะ
ใช่อย่าไปพะวงกับมันเพราะเรื่องมันมีเรื่องให้พะวงเรื่องใหม่
<laughs>
คือรอบเครื่องยนต์
อ่ะโอ้โหอันนี้บอกตรงว่า
มัน มันเป็นมันเป็นรอบตกหลุมอะ
โอ้โหเป็นรอบที่
คือรอบต้นดีนะ
เขามาเขามาเขามาเร็วมากอ่ะ
ออกตัวออกตัวเปิดออกตัวเปิดดีเปิดแต่พอ พอเดินไปถึงสักรอบกลางๆหายซะงั้น
ใช่มันจะวูบวูบนิดนึง
ยกคันเร่งเข้าโค้ง
อ่า มันจะวูบวูบ
เปิดมาสักแถวๆห้าพันรอบอะ
อ่า
ไม่มีครับพี่ก๊อฟ
ใช่มันจะวูบวูบ
ต้องดันไปจนโน่นอะแถวๆเจ็ดพัน
เจ็ด ใช่ประมาณเจ็ดพัน
ถึงจะมากลายเป็นว่า
ถึงจะตอบสนอง
RC390 เนี่ยเดิมๆแล้วให้รอบมา ต้นกับปลาย
กลางไม่มี
ตอนกลางไม่มี
เพราะฉะนั้น
พี่ก็หิ้วกันเองนะครับ
ต้องใช่ครับต้องใช้ความสามารถต้องบอกก่อนนะครับต้องใช้ความสามารถจริงๆ
อ่าฮะ
นะครับในการลากรอบประมาณ เจ็ดพัน รอบในโค้งเนี่ยถือว่ามันเป็นมันเร็วมากนะกับความเร็วกับรอบที่มัน
ครับ
ขึ้นมาโชว์คนไหนถ้า เจ็ดพัน แปดพัน รอบแต่ความเร็วตรงนั้นน่ะมันเป็นร้อยนะ
เนี่ยอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือเสียงเสียงเครื่องยนต์
อ่าฮะ
รอบเครื่องยนต์กับความเร็วเนี่ย
มันไม่ค่อย balance กันเท่าไหร่
เออ ผม
เหมือนกับมันไม่เร็วอะเฟิดเฟิด
เสียงเนี่ยเออแต่ความเร็วนี่ไปแล้วนะครับไปแล้วครับโดยเฉพาะถ้าได้ถ้าได้ลองขี่กับกับรถที่ขี่ด้วยกันในสนามเดียวกัน
ใช่ ไปแล้ว อ่าฮะ
ลองขี่ลองลองขี่ไล่กันดูจะรู้เลยว่าไอ้เสียงที่ไม่มาเนี่ย
อ่า อ่า
รถมันไปแล้ว
ไปแล้วใช่
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ต้องทำความคุ้นเคย
อ่าฮะ
แล้วก็จะรู้สึกภูมิใจว่าเฮ้ยถึงเสียงไม่มาแต่รถข้าก็วิ่งนะเว้ยอะไรประมาณนี้นะครับ
อ่า ประมาณนี้ครับ ในส่วนของ option ที่ให้มาก็ถือว่าสมบูรณ์แบบเนาะ โช้คหัวกลับ
คือ
upside down ดิสเบรกหน้าหลังพร้อมกับ เอ บี เอส
มันเป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้เพราะว่าเอ่อเขา หลายอย่าง
ครับ
หลายระบบในรถคันนี้มันก็โดยเฉพาะเครื่องยนต์
อ่าฮะ
แล้วก็โหมดในการควบคุมระบบเบรกอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งสามารถที่จะให้เราเปิดใช้หรือปิดการใช้งานได้อย่างเช่นในส่วนของ
อ่าใช่ ปิดใช้ก็ได้
เอ บี เอส
อ่าอย่างวันเนี้ย
นะครับใช่
ในสนามแข่งถ้าเราเปิด
อ่ะ
เอ บี เอส ใช้งานก็
อ่ามันก็จะคึ้นๆขัดๆนิดนึงนะไม่ได้อย่างใจ
ใช่ ใช่ก็ต้องปิดไว้นะครับ
เออแต่ถ้าใช้บนถนนเราก็ให้มันทำงานไปเพื่อความปลอดภัยใช่ประมาณนั้นครับ
เพื่อความปลอดภัย อ่านั่น อ่านะครับแน่นอนครับข้อมูลต่างๆเชิงลึกมากกว่านี้ในรายละเอียดตัวเลขต่างๆ
อ่าฮะ
นะครับในการใช้งานสเปครถหรือว่าวันนี้เราได้
สเปครถ อืม
test อะไรหลายๆอย่างด้วย
ใช่ใช่
นะครับก็ติดตามนะครับในในใน Riding นะครับฉบับที่สองสามหกนะครับประจำเดือนพฤษภาคมครับ
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสถานที่นะครับในการทดสอบสนามแข่งแก่งกระจานเซอร์กิตจังหวัดเพชรบุรีครับ
อ่า ครับผมแล้วก็ชุดทดสอบผมนะครับชุดจากโคมิเนะนะครับรองเท้านะครับฟอร์มานะครับจากร้านโปรช็อปแพดดอกครับ
ครับแล้วก็ในส่วนของผมเองนะครับหมวกกันน็อก X-Lite ครับชุด Speedy แล้วก็รองเท้า เอ็กซ์ พี ดี จาก Dirt Shop ครับ
โอเคครับ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือ สปอนเซอร์อีกรายนะครับเครื่องดื่มให้กำลังงานครับ
อ่า
จี เอส ดี ครับเครื่องดื่มผสมน้ำผึ้งแล้วก็โสมครับช่วยบำรุงสมอง
อ่า อ่านะครับผมนะครับแล้วก็นะครับติดตาม
ครับผม
Riding ไม่ว่าจะเป็นทางนิตยสาร
ครับ แฟนเพจ Facebook
แฟนเพจ Facebook นะครับเร็วๆนี้
นะครับแล้วก็ผลผลงานของพวกเราเนี่ยก็จะเผยแพร่ทาง
อ่า
YouTube อย่างสม่ำเสมอ
อ่า YouTube ใช่นะครับเร็วๆนี้เราก็จะมีเว็บไซต์
ครับ ครับผมเพื่อรายละเอียดในการเข้าถึงแล้วก็ใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงอะไรหลายๆอย่างลองรอดูนิดหนึ่งนะครับรับรองว่ามีทีเด็ดแน่นอน
ให้ได้ติดตามด้วย เราด้วยหนึ่ง อ่าครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ครับ ครับผม
ไปพบกันครั้งหน้าว่าจะมีอะไรเด็ดๆมาโชว์อีก
สนุกสนุกแน่นอนสาระเพื่อความสะใจกับ
นะครับ
Riding Magazine ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ